การเล่นมะมวดเป็นการละเล่นเพื่อแก้บนที่เจ้าภาพได้บนบานเอาไว้ เมื่อผู้ป่วยได้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน
ไฟแม่จ๋าไม่สบายก็ หาครูแม่มดเข้าส่งดู เข้าส่งดูเขาเขาว่า แม่มดทำแม่จ๋าก็บนบานให้หาย มันก็หายจริงก็เลยได้เล่นให้เขา แต่สมัยเดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นโรค สมัยแต่ก่อนเขาว่า ผีบ้านผีเรือนทำก็เลยเชื่อ เชื่อก็ทำตามมันก็หายดี
ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่มีมาช้านาน ยากที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเหล่านี้ให้ออกไปจากใจของพวกเขาได้ เพราะประเพณีนี้มีมาตั้งแต่โบราณ เครื่องประกอบดนตรี ดนตรีที่ใช้ประกอบจะเป็นวงปี่พาทย์ของงานมะมวดโดยเฉพาะ เพราะดนตรีเหล่านี้ จะนำไปบรรเลงและเล่นเพลงในงานอื่นๆไม่ได้ ซึ่งวงหนึ่งจะประกอบไปด้วย ฆ้องหนึ่งวง กลองสามตัว แคนหนึ่งลำ ขลุ่ยหนึ่งเลาและฉิ่ง นักดนตรีมีประมาณ ห้าถึงแปด คน เพราะมีไว้เพื่อสลับและหมุนเวียนกันเล่น
เข้ามาเลยเข้ามาเลย อยากเต้นอยากอะไรนี่แหละ
คุณยายรู้สึกตัวไหมครับ
เข้าก็มันก็สั้นเองเข้าเองนี่ไม่รู้ตอนเข้านี่ไม่รู้เรื่องเลย ถ้า เข้าเสร็จแล้วก็รู้เรื่อง
และของเซ่นไหว้อื่นๆ จะประกอบไปด้วย โตก ที่เตรียมไว้ให้แม่มดใช้ในการเข้าสมาธิเรียกวิญญาณ เมื่อเวลาที่แม่มดเข้าและรำ ก็จะรำเวียนซ้ายอ้อมเสาเอก มีลักษณะของการรำจะรำตามจังหวะกลองและเพลง การรำจะรำตลอดทั้งคืนและตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะทำการจุดเทียนเพื่อบอกพระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง
คุณตามีความเชื่อในการเล่นแม่มดอย่างไรบ้างคะ
ผมเชื่อเล่นไม่หมดเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเป็นตาสีตาสาเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่สบายตัวผมเอง ที่ผมไปหาที่หมอที่ไหนก็ไม่หา ทีนี้ผมไปหาหมอไสยศาสตร์พื้นบ้านนะเขาบอกว่าไม่ต้องไปดูที่ไหนดอกไปหายเล่นไม่หมดก็หายเขาว่างั้น เลยผมก็มาบนบานศาลกล่าวไว้ว่า ผมจะเล่นให้แน่นอนขอให้มันหายเถอะเลยมันหาย
พิธีกรรมรำแม่มดนั้น เชื่อว่าจะเป็นพิธีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และลูกหลานของชุมชนบ้านสวงนี้ จะสืบสานกันไปเรื่อยๆ จนหมดชีวิตชั่วคน ขอบคุณครับ